สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะเสมา2ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาที่อุบลราชธานี พร้อมฝากครูผลักดันการใช้ไอทีพัฒนาการศึกษาค่ะ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีว่า สำหรับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาและรับฟังปัญหาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ที่โรงเรียนนาจารและโรงเรียนบ้านไร่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการทำงานของกระทรวงศึกษาธิการในนโยบายที่ผ่านมาภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุขและสุขาดีมีความสุขก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญเช่นกัน และในการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้มีโอกาสพูดคุยหารือร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษาระดับพื้นที่ในการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ในการจัดการศึกษา ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้มีการจัดสรรงบประมาณในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ไว้ในเรื่องนี้แล้ว และคณะรัฐมนตรีเองก็เห็นชอบและจริงจังกับเรื่องการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดการศึกษาด้วยเช่นกัน ดังนั้นครูและบุคลากรทางการศึกษาจึงควรต้องเป็นต้นแบบในการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการศึกษาพร้อมทั้งกำกับดูแลการใช้เทคโนโลยีของนักเรียนนักศึกษาอย่างใกล้ชิด เพราะการใช้เทคโนโลยีนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ในส่วนของการทำงานของกระทรวงศึกษาธิการตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ได้ทำงานการศึกษาภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนเห็นนโยบายการศึกษาที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกครูเวรการคืนอัตรานักการภารโรงการเพิ่มเงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวันในกลุ่มโรงเรียนขยายโอกาสโครงการสุขาดีมีความสุข
ผมก็เชื่อไม่มีผู้ได้มีโอกาสมาลงพื้นที่นะครับ ตรวจเยี่ยมและติดตามนโยบาย แล้วก็รับฟังปัญหาในเขตสปปนะครับของอุบลราชธานีเขต 3 ซึ่งก็ไปมา2สถานที่นะครับ โรงเรียนนาจารแล้วก็วันนี้อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนบ้านไร่ซึ่ง วันนี้เองก็ได้พบปะแล้วอย่างน้อยเนี่ยก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับการทำงานนะครับของกระทรวงในนโยบายที่ผ่านมาในภายใต้มอตโต้ที่ว่าเรียนดีมีความสุข แล้วก็แน่นอนครับสุขาดีมีความสุขก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านก็ให้ความสำคัญ แล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมดูเรื่องสุขาด้วย แล้วก็ให้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหารสถานศึกษานะครับในเขตพื้นที่ในการที่จะ เตรียมเรื่องสำคัญของกระทรวงในการขับเคลื่อนนโยบาย แล้วก็แน่นอนครับการขับเคลื่อน การศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีที่ทางกระทรวงเองก็ตั้งงบปี68 ไว้ แล้วก็ความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ ทั่วโลก นะครับนักการศึกษาทั่วโลกโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็คณะรัฐมนตรีให้ความสำคัญว่าต้องจริงจังกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อขับเคลื่อนการศึกษา เพราะฉะนั้นคุณครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาก็ต้องเป็นต้นแบบเป็นผู้ที่เป็นตัวอย่างนะครับในการใช้เทคโนโลยีผู้ปกครองก็ต้องมีส่วนร่วมในการช่วยกันกำกับดูแลลูกหลาน ใกล้ชิดมากขึ้นเพราะเทคโนโลยีก็ทราบดีครับมีเนื้อหาที่ มีประโยชน์แล้วก็เป็นเนื้อหาที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่น่าที่จะให้เด็กเข้าไปถึงเนื้อหาเหล่านั้นได้แล้วก็เด็กๆเองก็ต้องรู้จักการใช้เทคโนโลยีการเรียนรู้นะครับ ภายใต้การนำนโยบายแล้วก็การ ที่จะมีการแถลงนโยบายต่อไปในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นเรื่องเหล่านี้นะครับที่ได้พูดคุยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ได้รับฟังปัญหาที่แตกต่างครับของแต่โรงเรียน ในเรื่องความขาดแคลนต่าง
ตามที่ได้มีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีชุดใหม่ภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นจะมีการแถลงนโยบายรัฐบาลในวันที่ 12-13 กันยายนนี้ซึ่งทุกคนจะได้รับทราบแนวทางนโยบายการศึกษาอย่างเป็นทางการจากนายกรัฐมนตรี แต่ในเบื้องต้นนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการศึกษามากและเป็นห่วงเรื่องของการขับเคลื่อนการศึกษาที่ผ่านมาเช่น การยกระดับโครงการประเมินนักเรียนนานาชาติหรือพิซซ่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้านต่างๆเป็นต้น ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการพร้อมนำนโยบายของนายกรัฐมนตรีไปขับเคลื่อนต่อยอดอย่างเต็มที่
ขนมขายยังไง ในที่ประชุมคร่าวๆเดี๋ยวแถลงนโยบายผมเชื่อว่าเดี๋ยวสื่อมวลชนจะทราบเนาะเพราะว่าผมเองต้องรอให้ท่านนายกแถลงนโยบายอย่างทางการแล้วกันไม่อยากเอานโยบาย แต่ท่านให้ความสำคัญกับการศึกษาแน่นอนและโดยการใช้เทคโนโลยีเนี่ยที่ได้พูดคุยกัน และท่านเองก็ห่วงหลายๆเรื่อง ที่เป็นประเด็นที่ผ่านมานะครับในเรื่องพิซซ่าคะแนน ที่ไม่ดีอย่างเงี้ยครับหรือว่า พัฒนาคุณภาพการศึกษาก็ล้วนแต่เป็นประเด็นที่พวกเรามีประเด็นกันอยู่แล้ว แต่แน่นอนเดี๋ยวคงจะความชัดเจนในการ นโยบายด้านการศึกษาคงจะรับฟังจากท่านนายกรัฐมนตรีที่จะแถลงต่อรัฐสภา 12-13 วันพฤหัสกับวันศุกร์ประธานโทษนะก็ 12-13 แล้วก็กระทรวงก็พร้อมที่จะนำนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีและนโยบายรัฐบาลไปขับเคลื่อนอย่างเต็มที่ครับผม